เรื่องงานได้ไพ่ที่ชื่อว่าชาติ การเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ สิ่งที่กำลังจะทำในโอกาสอันใกล้นี้ อาจารย์โจก็ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจ เพราะว่าคนวันพุธกลางวันคุณกำลังจะประสบผลแห่งความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องลงมือตั้งใจทำแล้วดีทำแล้วเฮงลุยอย่างเดียว เรื่องการเงินครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ดวงสองสัปดาห์นะครับ ดวงรายสัปดาห์ คนวันไหนจะดวงดี คนวันไหนจะรับทรัพย์ในช่วงของต้นเดือนกรกฎาครับ เรากำลังจะเข้าสู่ครึ่งปีหลังกันแล้วนะครับ ดวงของใครดี ดวงของใครจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้น คลิปนี้มีคำตอบครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ฝากติดตามแฟนเพจใหม่ครับอาจารย์โจดูแล้วใช่เลยครับ แล้วก็แฟนเพจเดิมยังอยู่นะครับ อาจารย์โจไลฟ์โค้ชดูแล้วใช่เลย และอีกหนึ่งช่องทางครับเผื่อใครอยากจะดูคลิปสั้นๆครับ เข้าไปที่ TikTok ได้นะครับ S I A J A R N J O E ครับ ดวงของคนวันไหนจะดี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ครับ และที่สำคัญครับ ใครจะมีโชค คลิปนี้อาจจะมีคำตอบให้กับท่านผู้ชมครับ ไปรับชมกันเลยครับ เอาละฮะ มาถึงคนวันอาทิตย์นะครับ เริ่มต้นนะครับ เหมือนเดิมเลยครับท่านผู้ชม เราใช้ไพ่พระราหูในการวิเคราะห์ดวงชะตานะครับ ใบแรกครับคือพระพุธครับ เรื่องงานของชาววันอาทิตย์ พระพุธแปลว่าการเจรจาการติดต่อ การพูดคุยการสื่อสารนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับจะมีการติดต่อ มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องงานครับ ชีวิตถือว่ามีโอกาสมีเริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงของคนวันอาทิตย์ครับในสัปดาห์นี้ถือว่าดีเลยครับ เรื่องการเงินได้มูลละแปลว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายซื้อทรัพย์ ทรัพย์ในที่นี้คือที่ดินคือบ้าน มีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง มีโอกาสยกย้ายเข้าสู่บ้านใหม่ด้วยนะครับ เรื่องความรักได้เพชฌฆาตครับ คนวันอาทิตย์ในช่วงนี้ต้องบอกว่าให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์จิตอารมณ์ใจ ระวังการมีปากเสียงกันนะฮะ คนที่มีคู่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับ คนโสดความรักอาจจะต้องชะลอก่อนครับ ใจเย็นก่อนครับ เรื่องสุขภาพครับท่านผู้ชมครับ ได้ไพ่ที่ชื่อว่าทุกขตะ สุขภาพของชาววันอาทิตย์ในสองสัปดาห์นี้ต้องดูแล มีโอกาสเป็นไข้ไม่สบายนะครับ ในเรื่องของสภาวะใจก็เกิดความคิดด้วยนะครับ งานเงินความรักไปแล้วนะครับ สุขภาพไปแล้ว ก็เป็นในเรื่องของโชคลาภนะครับ ข่าวดีครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ครับ ท่านกำลังจะมีโชคกำลังจะรับทรัพย์ ดังนั้นเลยคนวันอาทิตย์ครับ ถ้าขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะยิ่งส่งผลทวีคูณทำให้ท่าน ดวงโชคดีมีความสุขนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงของคนวันอาทิตย์ครับงานโดดเด่นเงินโอเคเลยความรักสุขภาพต้องดูแลและที่สำคัญครับคุณกำลังจะมีโชคในสองสัปดาห์นี้นะครับเลขเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ครับคือหมายเลขเก้าหมายเลขแปดหมายเลขเจ็ดหมายเลขหกครับแล้วก็การทำบุญของคนวันอาทิตย์ครับเน้นในเรื่องของการทำบุญบ้านเด็กพระถวายน้ำดื่มแด่พระภิกษุสงฆ์นะครับไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ครับเรื่องการงานครับได้คำว่าไพ่ที่ชื่อว่าขุนพลต้องเดินทางต่อสู้ต้องลุยถึงจะประสบเองความสำเร็จนะครับคนวันจันทร์เป็นเกณฑ์ของการเดินทางและไพ่ใบนี้ยังสื่อว่าคนวันจันทร์มีเกณฑ์การซื้อรถใหม่ด้วยนะครับอาจจะตกแต่งทำรถใหม่ก็เป็นไปได้ครับเรื่องการเงินได้ไพ่ที่ชื่อว่าพระจันทร์การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีเสน่ห์ในเรื่องของการหาทรัพย์มีความเมตตาได้รับโอกาสได้รับการอุปถัมภ์ส่วนเรื่องของความรักนั้นครับได้พระศุกร์ความรักก็หวานชื่นสองสัปดาห์นี้คนวันจันทร์อยู่ในเกณฑ์ที่ดีทั้งเรื่องงานเรื่องเงินและก็เรื่องความรักครับเรื่องสุขภาพอันนี้ไม่ค่อยดีครับอยากจะให้คนวันจันทร์ดูแลตัวเองมากขึ้นรักษาร่างกายดีๆครับเรื่องของโชคลาภมีโอกาสเหมือนกันครับจะมีโชคจากบ้านเลขที่นะครับเลขนำโชคของคนวันจันทร์คือหมายเลขสี่หมายเลขห้าหมายเลขเก้าหมายเลขแปดนะครับสี่ห้าเก้าแปดครับทำบุญด้วยการร่วมบริจาคซื้อที่ดินถวายวัดก็จะเป็นอานิสงส์ที่ดีสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์โดยรวมแล้วคนวันจันทร์อยู่ในทิศทางที่ดีแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับแล้วก็ต้องไปทำบุญโรงพยาบาลเผื่อไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นอานิสงส์เสริมดวงทำให้คนวันจันทร์สุขภาพร่างกายดีจะได้ดีไปทุกเรื่องนะครับมาถึงท่านที่เกิดวันอังคารนะครับท่านผู้ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะใครเกิดวันไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับเอาละฮะวันอังคารครับการงานของท่านได้ไพ่แบบนี้นะฮะทันนังครับมีความสุขความสมบูรณ์ดีทำอะไรก็ดูดีมีความสุขได้รับโอกาสได้จังหวะดีๆใครว่างงานก็จะได้งานโดยรวมแล้วการลงทุนการค้าการขายของชาววันอังคารอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นครับนี่ฮะเรื่องเงินครับได้ไพ่ที่ชื่อว่าชวดการเงินก็คงบริหารจัดการได้ดีมีความสุขไม่น่ากังวลอย่างที่คิดครับอาจจะมีรายจ่ายบ้างแต่ก็ยังคงบริหารจัดการได้เรื่องความรักได้กุลครับคนโสดมีเสน่ห์มากๆเลยคนมีคู่ความรักยังหวานชื่นลื่นลมครับและสุขภาพครับเจ็บป่วยไหมยังเป็นดวงที่แข็งแรงอยู่นะฮะแต่ก็ระมัดระวังโรคแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันซีดปวดท้องแบบฉุกละหุกนะครับและเรื่องโชคลาภไม่ได้โดดเด่นครับแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดทำบุญก็มีโอกาสที่จะมีโชคนะครับเลขนำโชคคือหมายเลขเก้าหมายเลขแปดหมายเลขเจ็ดหมายเลขศูนย์หมายเลขหกครับแล้วก็การทำบุญเสริมดวงครับทำบุญตักบาตรในวันเกิดตัวเองนะครับใครเกิดวันไหนก็ตามนะฮะต้องทำบุญกันอยู่แล้วนะครับจะได้เป็นอานิสงส์ที่เสริมดวงแต่ว่าคนวันอังคารต้องเน้นทำบุญตักบาตรอย่าลืมนะครับขอพรพระแม่ธรณีก็จะเป็นอานิสงส์ที่ดีด้วยนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะครับเดินทางมาถึงชาววันพุธกลางวันครับเรื่องงานได้ไพ่ที่ชื่อว่าชาติการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆสิ่งที่กำลังจะทำในโอกาสอันใกล้นี้อาจารย์โจ ก็ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจเพราะว่าคนวันพุธกลางวันคุณกำลังจะประสบผลแห่งความสำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องลงมือตั้งใจทำแล้วดีทำแล้วเฮงลุยอย่างเดียวเรื่องการเงินครับได้ไพ่ที่ชื่อว่าวาสนาสิ่งที่คิดที่หวังจะประสบผลแห่งความสำเร็จถ้าคุณมีคนมาติดหนี้คุณมีลูกหนี้เจ้าหนี้อยู่เดิมอยู่แล้วนะฮะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินคืนตรงนี้ครับเรื่องความรักท่านผู้ชมครับได้บริวารครับคนโสดมีเด็กอายุน้อยเข้ามาให้กระชุ่มกระชวยหัวใจส่วนในเรื่องของคนมีคู่คนที่แต่งงานกันแล้วคุณกำลังจะมีข่าวดีเรื่องบุตรใครที่คาดหวังอยากจะมีลูกในสัปดาห์นี้อาจจะมีข่าวดีเรื่องสุขภาพก็ท่านผู้ชมครับแข็งแรงครับใครเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายดีวันดีคืนแน่นอนครับและเรื่องโชคลาภครับขอพรพญานาคก็จะเป็นอานิสงส์มีโอกาสไหมไม่ได้เยอะแยะมากมายแต่ก็ใกล้เคียงนะครับเลขนำโชคคือหมายเลขเจ็ด เก้า แปด สี่ สองครับการทำบุญเสริมดวงครับให้ปล่อยปลาสิบตัวก็จะเป็นอานิสงส์ทำให้ชาววันพุธกลางวันเนี่ยเสริมดวงเสริมบารมียิ่งขึ้นไปนะครับไปกันต่อเลยนะฮะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์งานดีโดดเด่นเป็นสง่าเป็นราศีทำงานแล้วได้เงินรับทรัพย์งานไหลมาเทมานะครับไม่น่ากังวลการค้าการขายดีมีความสุขความสมบูรณ์มากๆแต่ว่าเรื่องของการเงินรายจ่ายเยอะเกิดปัญหาความเครียดงานเข้ามาก็จริงแต่ก็เก็บเงินไม่อยู่นะครับความรักเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อครับคนโสดอาจจะมีปิ้งปังปิ้งปังกันเนี่ยแหละฮะเพื่อนเนี่ยแหละฮะคนรู้จักหรือว่าเพื่อนแนะนำกันมาก็มีโอกาสเป็นไปได้คนมีคู่ความรักหวานชื่นดีและสุขภาพครับดีวันดีคืนครับใครที่ไม่สบายก็จะกลับมาแข็งแรงนะครับเรื่องของโชคลาภก็ยังติดติดขัดขัดอยู่ครับไม่ได้โดดเด่นครับหอมปากหอมคอพอแล้วนะฮะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะเลขนำโชคคือหมายเลขเจ็ด เก้า แปด ศูนย์ สี่ สองครับทำบุญบ้านเด็กกำพร้าทำบุญโรงพยาบาลก็จะเสริมดวงชาววันพุธกลางคืนให้ดวงดีโชคดีนะครับต่อไปครับคือชาววันพฤหัสบดีครับงานมาเยอะแยะมากมายการค้าการขายดีใครกำลังรองานก็จะเป็นจังหวะเป็นโอกาสที่ดีมีงานมีเงินเข้ามาอย่างไม่ขาดสายสองสัปดาห์นี้วันพฤหัสเตรียมตัวเลยครับวุ่นวายหัวหมุนแน่นอนเรื่องการเงินครับได้คำว่าโภคา happy ดีมีความสุขความสมบูรณ์ครับการเงินอยู่ที่ทางที่ดีครับและเป็นดวงที่จะได้รถใหม่บ้านใหม่ใครที่ทำเรื่องขอไฟนงไฟแนนซ์ก็จะเป็นข่าวดีเรื่องความรักยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเดินทางจะมีคู่คนโสดจะได้เจอคนที่ถูกใจในระหว่างการเดินทางคนมีคู่มีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวฮันนีมูนกันเรื่องสุขภาพนั้นต้องระมัดระวังครับเจ็บป่วยไม่สบายนะครับระวังโรคแบบปุบปับกระทันหันกลางค่ำกลางคืนป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลก็ต้องระมัดระวังกันไปนะครับเรื่องของโชคลาภผู้ใหญ่จะให้โชคดังนั้นเลยคนพฤหัสบดีเนี่ยถ้าจะซื้อลอตเตอรี่ต้องซื้อกับคนที่อายุมากกว่าเลขนำโชคคือหมายเลขเก้าหมายเลขแปดหมายเลขสองหมายเลขศูนย์หมายเลขสี่การทำบุญเสริมดวงทำบุญบ้านพักคนชราทำบุญให้กับคนยากไร้ก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงทำให้คนพฤหัสนั้นดวงดีโชคดี มีความสุขนั่นเองครับไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์คนวันศุกร์การงานดีโดดเด่นเป็นสง่าเป็นราศีอะไรก็ตามที่คิดไว้จะสำเร็จสมหวังแบบฉับพลันการเรียนก็ดีทุกอย่างก็ดีธุรกิจก็ดีนะครับเรื่องการเงินนะฮะมีเงินเข้ามาอย่าไม่ขาดสายมีรายได้ สองสาม ทางก็เป็นเรื่องดีครับแต่ว่างาน สองสาม ทางของท่านนั้นจะมีเงินเข้ามาไม่ได้ก้อนใหญ่ก้อนโตแต่ก็เข้ามาเรื่อยๆ happy ครับความรักคนโสดยังโสดต่อนะฮะคนมีคู่ช่วงนี้ระมัดระวังความคิดตัวเองเป็นใหญ่จะขัดแย้งกันเรื่องสุขภาพครับแข็งแรงสมบูรณ์ครับและเรื่องโชคลาภครับท่านที่เกิดวันศุกร์มีเกณฑ์ของการมีโชคดังนั้นเลยครับโดยรวมแล้วการงานการเงินดวงของคนวันศุกร์ในสองสัปดาห์นี้อาจารย์โจมองว่าทุกอย่างไปได้สวยไปได้ดีมีความสุขทำบุญบ้านเด็กกำพร้าทำบุญถวายน้ำดื่มก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้คนวันศุกร์นั้นดวงดีเลขนำโชคครับคือหมายเลขเก้าศูนย์สองหนึ่งแปดนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ให้ดวงดีรับทรัพย์เลยลูกเดียวนะครับเดินทางมาถึงคนวันเสาร์ครับการงานของท่านมีความสุขนะครับแล้วก็ต้องสู้หน่อยต้องลุยหน่อยถึงจะสำเร็จสิ่งที่คิดกำลังจะมาในเร็ววันนี้อาจารย์โจเป็นกำลังใจให้งานประจำก็ไม่ได้น่ากังวลนะฮะเรื่องการเงินครับยังคงติดขัดมีปัญหาแล้วก็ระมัดระวังลูกหนี้เจ้าหนี้อย่าให้ใครยืมเงินนะฮะคนวันเสาร์ระวังคุณจะเสียใจภายหลังอย่าเซ็นเอกสารเซ็นค้ำประกันให้ใครอันนี้คือความหวังดีอยากจะฝากเตือนพี่น้องไม่ว่าจะเกิดวันอะไรก็ตามนะครับระมัดระวังเรื่องนี้นะฮะเดี๋ยวจะเสียใจภายหลังเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกกันเรื่องความรักครับดีครับมีความสุขช่วงนี้คนวันเสาร์จะมีเสน่ห์ทางคำพูดเรื่องของสุขภาพเป็นยังไงบ้างระวังเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายระวังโรคประจำตัวกำเริบสุขภาพของคนวันเสาร์ไม่ค่อยดีเรื่องของโชคลาภครับมีโอกาสเป็นสง่าราศีเลขใกล้ตัวจะให้โชคครับเช่นบ้านเลขที่ทะเบียนรถและก็เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับเอานะฮะคนวันเสาร์ทิศทางโดยรวมดีครับทำบุญถวายน้ำดื่มแล้วก็ปล่อยปลาก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงทำให้คนวันเสาร์ดวงดีเลขนำโชคคือหมายเลขเจ็ดหมายเลขห้าหมายเลขหกหมายเลขสี่หมายเลขสามครับอันนี้คือดวงของคนวันเสาร์เอาละฮะครบถ้วนทั้งแปดวันอาทิตย์จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์ก็ขอให้ทุกท่านนั้นโชคดีดวงดีมีความสุขฝากแฟนเพจเอาไว้ด้วยคอมเมนต์ให้หน่อยใครที่ดูอยู่ถึงตรงนี้ก็ขอให้รวยรับทรัพย์โชคดีมีความสุขความสมหวังกันมากๆไว้พบกันในโอกาสหน้ากับอาจารย์โจดูแล้วใช่เลยวันนี้อาจารย์โจต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับใครมีปัญหาอยากจะดูดวงแบบละเอียดดูดวงแบบสมัยใหม่ไม่มีคำว่างมงายเป็นที่ปรึกษาทั้งทางธุรกิจและงานเป็นอีกหนึ่งช่องทางเป็นอีกหนึ่งของที่ปรึกษาเป็นทางเลือกให้ท่านผู้ชมนั้นดำเนินชีวิตได้อย่างสำเร็จรวยรับทรัพย์มีความสุขชีวิตต้องมีองค์ประกอบที่ balance มีความสมดุลนะครับ work life balance ฝากเอาไว้นี่คือหนึ่งทางเลือกนะครับและพบกันครับในโอกาสหน้านะฮะวันนี้อาจารย์โจต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะฮะมีปัญหาปรึกษาอาจารย์โจทุกเรื่องครับดูดวงที่ปรึกษาชีวิตที่ปรึกษาทางธุรกิจฮวงจุ้ยพิธีกรรม ชื่อตรงดวงเบอร์มงคลตรงงานตรงดวงฝากเอาไว้ด้วยวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบพระคุณครับลาลาแล้วนะฮะ